สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อโมนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาโทสาขา MSc Digital Marketing ที่ University of Exeter วันนี้นะคะโมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับคอร์สนี้ว่าเรียนอะไรกันบ้าง และตารางเรียนเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
หลักสูตร Digital Marketing ที่นี่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์โลกการตลาดดิจิทัลสมัยใหม่ค่ะ โดยมีทั้งวิชาบังคับ และวิชาเลือกให้เราสามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจของเราได้เลย โมเองได้เรียนวิชาหลักๆ อย่างวิชา Integrated Marketing Communication Content Creation and Communication และ Applied Digital Marketing Analytics ซึ่งเน้นการเรียนรู้ผ่าน Case Study และโปรเจกต์จริงที่ช่วยให้เราได้ลงมือปฏิบัติทำจริงค่ะ และที่สำคัญคอร์สนี้ยังได้รับการรับรองจาก CIM ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าความรู้ที่เรียนจะนำไปต่อยอดในสายอาชีพการตลาดได้จริง ๆ ค่ะ และใน 1 สัปดาห์จะมีเรียนทั้งหมด 4 วันค่ะ ซึ่งจะมีทั้งคลาสเลคเชอร์ seminar และเวิร์กช็อป ซึ่งตารางเรียนจะยืดหยุ่นทำให้เราสามารถจัดเวลาไปทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์อื่น ๆ ได้ค่ะ และการเรียนที่นี่เน้นการมีส่วนร่วม เช่น การทำงานกลุ่ม การวิเคราะห์ข้อมูลจริง และการนำเสนอแผนการตลาดดิจิทัลให้กับแบรนด์ต่าง ๆ ค่ะ